สวัสดีครับผมนายณัชพงค์ ก๋าอินตา วันนี้จะมาต่อวงจร ควบคุมกระบอกสูบ ด้วยวาล์วกันกลับสองทางครับ มาเริ่มต่อกันเลยครับ
มาเริ่มต่อกันเลยครับ ไอ้เจ๊ถามปัดคนเดียวมันซุ่ม ว่าลูกเขา มาก็มา ฟิวเขาบ้า เต้นเขาบ้า
เนี่ยแบบ
จะถามปัดคนในดีไป
พอห้องพอ
ทั้งลำแบบในห้องแถวน่ะเฮ้ยในห้องซีเฮนแถว
ยายา มาเริ่มทดลองวงจรกันเลยนะครับ
เนี่ย
ผมขอบคุณครับ